สวัสดีครับแฟนคลับยูพิ้งค์ทั้งหลายนะครับ ผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับอ่าผมก็ <laughs> อ่าจะมาพูดเรื่องยูพิ้งค์นะครับเอออย่าว่ายูโรนะครับยูโรเขาเป็นคนหนักแน่นนะโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อ่าผมเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของแฟนคลับยูพิ้งค์นะครับจริงๆผมจะบอกว่าผมชอบชื่อยูพิ้งค์มันดูของจองยังไงก็ไม่รู้นะเอาแค่ชื่อก็กินขาดแล้วนะครับแล้วก็อ่าขอบคุณคุณพีนะ <laughs> ตอนแรกหูด่าว่าว่าผมแสดงเลยนะครับตอนนี้ก็เขาก็บอกจะมา เอฟ ซี ผมก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ <laughs> ครับเนี่ยพอผมวิเคราะห์เชียร์แล้วเนี่ยชอบเลยนะแต่ไม่หรอกผมคิดว่าเขาจะเห็นว่าเออผมวิเคราะห์อะไรที่เป็นธรรมชาติอะไรของเขาเนี่ยผมก็ดีใจนะฮะอันนี้เมื่อกี้ผมแซวนะฮะคือผมเป็นคนที่ได้หมดอ่ะคือบางทีคนมาว่าว่าไม่เป็นไรมันอยู่อยู่ที่แบบเขาเรียกว่าไงเราผูกมิตรกันได้ไอ้ไอ้ว่าติชมมาเดี๋ยวก็พลิกกลับมาหรืออาจจะกลับมาว่าแล้วก็ติชมอะไรก็ก็ไม่เป็นไรนะขอให้อยู่ด้วยกันแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันนี่สำคัญนะครับ อ่ะประเด็นที่ผมจะมาพูดวันนี้เนี่ยนะผมนึกออกแล้วแต่อันนั้นอุบไว้ก่อนเอาประเด็นที่คนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องภาษากายนะอ่านะแต่ก่อนที่จะไป สรุปที่เรื่องภาษากายเนี่ยนะผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า เอ่อ บางคนเนี่ยซึ่งผมก็วิเคราะห์ในเมื่อกี้ไปแล้วนะว่าบางคนไปแอบแซวว่าโอ้ย ยูโรโยโลเลเนี่ย ประมาณเหมือนกับว่าแล้วก็แบบไปอยู่กับอีกคนนึงหรืออะไรแบบนี้ประมาณเหมือนกับว่าแบบผมมองอย่างนี้นะว่า อ่าอย่าไปคิดอย่างนั้นผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยนะพอยูโร ตกลงปรงใจแล้วเนี่ย ก็ก็ก็จะอยู่ที่คนเดียวบางทีผู้ชาย คือเหมือน จะใช้คำว่าอะไรบางทีอะแม้แต่ผู้หญิงผมว่าก็เป็นแต่ผู้หญิงเขาจะมีการอันนี้ผมเดานะผมก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงนะผู้หญิงเขาจะมีล็อกชัดเจนถ้าเขาคนนี้เขาก็จะถึงแม้เขาจะมีหวั่นไหวกับคนนั้นแต่เขาก็จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกแต่ผู้ชายเนี่ยนะ อ่าก็อาจจะมีหวั่นไหวมากกว่าแต่เพราะผมสุดท้ายเนี่ยผมว่าผู้ชายยังไงนะ เขาก็จะเลือกแค่คนเดียว อืมคือส่วนใหญ่เราจะมองว่าผู้ชายเจ้าชู้นะก็ส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์เรื่องอะไรแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าผู้ชายอย่างยูโรเนี่ยมีความสุภาพนุ่มนวลแบบนี้สไตล์แบบนี้ผมว่าไม่เจ้าชู้ดูเหมือนต้องใช้คำว่าดูเหมือนนะแต่ในช่วงที่เขายังไม่มีแฟนในบางทีเขาอาจจะมีหวั่นไหวแต่ว่าพอตกลงแล้วเนี่ยผมว่าไม่ไม่มีไม่มีไม่มีลังเลนะอันนี้อันนี้ผมผมมั่นใจนะ <laughs> ผมอาจจะผิดก็ได้นะแต่ว่าจากความรู้สึกนะ อืม อ่ะ คือต้องเล่าก่อนว่าผมก็ชอบยูโรนะตอนนั้นก็ยังจิ้นยูโรกับ คุณเนยใช่ไหมครับโอ้เขาเล่นดีมากเลยนะนะนะผมผมชอบเขาตั้งแต่เรื่องนั้นนะเรื่องอะไรนะมา ม่านบังใจนะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมเอออ่ะช่างช่างช่างเหอะเออนั่นแหละแล้วผมก็รู้สึกว่าเออคนเนี้ยเขาดูเป็นผู้ชายที่ดูหน้าหวานถูกไหมแล้วมีความแบบ ยังไงมีความนุ่มนวลน่ะก็น่าจะเป็นคนจริงใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือแต่ว่าตาเขาหวานเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนกับว่าเขากับใครก็ได้อะไรเงี้ยหรือว่าไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่ายูโรมันอ่าเขาเป็นผู้ชายสไตล์ที่ยังไงอะคือผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยอ่าเขาจะเข้าหาผู้หญิงไม่เก่งถูกไหมฮะ จะมีความแข็งแข็งแต่ยูโรเนี่ยเขาเป็นผู้ชายประเภทที่เข้าหาผู้หญิงเก่งซึ่งหลายคนผู้ชายแบบเนี้ยเขาไม่ได้เจ้าชู้นะ เออแต่ว่าเขาแค่เป็นแนว take care ผู้หญิงหรือเข้าหาผู้หญิงเก่งก็แค่นั้น นะครับส่วนจะมีหวั่นไหวบ้างผมว่าอาจจะมีแต่สุดท้ายถ้าเกิดเขาเลือกแล้วก็จบเลยนะไม่มีเปลี่ยนยกเว้นว่าเออไปด้วยกันไม่ได้อะไรค่อยว่ากันแต่ผมว่าไม่เจ้าชู้นะอ่ะกลับกลับมาเรื่องภาษากาย ทำไมผมถึงคิดว่า ยูพิ้งค์ถึงเหมาะกันมาก คือหลายๆคู่เนี่ยนะหรือหลายๆคนอย่างเข้มมุกดาเขามีภาษากายแบบหนึ่งแต่ผมเนี่ย เอาเอาเฉพาะเรื่องภาษากายนะถ้าถ้าพูดถึงคู่จิ้นที่ผมชอบสุดเนี่ยก็คือเข้มมุกดานะเพราะว่ามันเขามีความลงตัวกันมากแต่ยูพิ้งค์เนี่ย ยังไม่ลงตัวขนาดนั้นแต่มันมีความพิเศษของภาษากายผมอธิบายไม่ถูกที่หลายครั้งเนี่ยไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ต้องพูดแค่มองอ่ะโดยเฉพาะพิ้งค์เนี่ยผมชอบนะคือโยโรนี่ไปไม่เป็นผมชอบตรงความเขินอายแต่พิ้งค์เนี่ย เขาจะมองมองนิดนึงแล้วเขายิ้มยิ้มนะแต่มันสื่อทุกอย่างออกมาด้วยคำแค่มองมองและยิ้มยิ้มเนี่ยแล้วมันแล้วเขาเลือกจุดมองหรือมองที่บางครั้งไม่ได้ไปมองไปที่อยู่เลยนะแต่รู้ว่ามองเธออยู่เออมันแปลกป่ะเนี่ยผมชอบตรงนี้แล้วแล้วผมเชื่อว่าภาษากายมันสะท้อนหลายๆอย่างเพราะว่าเนี่ยผมก็เลยมั่นใจว่ามีโอกาสถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ที่จะคู่กันนะเรื่องภาษาคือก็จะมาว่าอ่ะเรื่องที่บอกว่าเออเขาช่วยโปรโมทอะไรลิปสติกให้พิงค์หรือนู่นนี่นั่นอันนั้นก็สำคัญแต่ผมมองว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหลายอย่างอาจจะเป็นแค่เรื่องของอะไรอะ อ่าความผูกพันของเพื่อนนู่นนี่นั่นก็ได้ใช่ไหมครับอะไรแบบนี้แต่ว่าเรื่องภาษากายเนี่ยบางทีมันหลอกกันยาก นะครับทั้งยูและพิงค์ในความเขินอายของยูถูกไหมฮะ แล้วก็ความที่น้องพิงค์เขาแบบมองมองอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันใช่เลยนะและยิ่งยิ่งยิ่งฉากที่อยู่ร้องเพลงเนี่ยนะ เขาแบบโอ้โหมีอาการเกร็งแบบมากผมว่ากึ่งกึ่งหน้าแดงนะถ้าถ้าสังเกตอะหน้าแดงนะเออแล้วเขาก็มีความเก่งดังนั้นเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะ ชื่นชอบ อ่าคุณพิงค์นะเพียงแต่ทีเนี้ยอ้าวแล้วทำไมยังไม่ตกลงปรงใจนะไอ้เรื่องที่คลิปก่อนเนี่ยตัดทิ้งไปเลยนะเรื่องผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะไรเนี่ยไม่ไม่ผู้ใหญ่สำคัญแต่ผู้ใหญ่เขาไม่มายุ่งนะผมคิดว่าอย่างหนึ่งก็คือ ยูโรเขายัง อย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ไปว่าเขาก็ยังเก่งๆเอ๊ จะจะเฟลไหมบอกว่ายูโรไม่ต้องเก่งดูภาษากายน้องพิงเนี่ยเปิดนะเพียงแต่ว่าเขาก็แสดงออกไม่เป็นนะแสดงออกแค่นั้นแต่แค่นั้นเนี่ยก็เพียงพอแล้วนี่นี่มีแฟนคลับอยู่ว่าน้องพิงนี่ต้องกล้ากว่านี้นะ ก็แล้วแต่เออก็ก็ก็อาจจะได้แต่ว่าผมว่าก็ยังไม่จำเป็นก็ได้นะปล่อยให้เป็นแบบนี้นั่นไปแต่ผมมองว่า อ่า ถ้าน้องอ่าไม่อยากจะใช้คำว่าน้องพิงค์เอ่ยปากแต่ว่าผมคิดว่า เอ่อ ถ้ามีช็อตอะไรบางอย่างที่ที่จะนำไปสู่ตรงนั้นได้เนี่ย จะดีนะครับจริงๆอ่ะถ้าสังเกตไม่ยากให้ยูโรคือยูโรอยู่ต่อหน้าพิงค์เนี่ยอาจจะไม่เห็น ใช่ไหมครับแต่ถ้ามาดูคลิปอ่ะเนี่ยผมให้ดูไปเลยคลิปที่สัมภาษณ์นะให้ถ้าถ้าคุณยูโรดูนะที่สัมภาษณ์กับช่องเก้าเนี่ยนะชัดเลยตอนที่ยูโรเขินแล้วตอบไม่ได้แล้วพิงค์เขามองเนี่ยโหแบบ คือคาดหวังแต่เขาจะคาดหวังแบบยิ้มๆแบบนิดนึงอ่ะแบบอธิบายไม่ถูกมันเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะแล้วแล้วผมคิดว่าแบบนั่นแหละคือการเปิดแล้วนะครับแต่ว่า การเปิดนั้นนะมันเป็นการเปิดแบบวัยรุ่นที่สดใส ร่าเริงไงมันเลยดูเหมือนไม่เปิดมากพอถูกไหมครับยูโรก็ลังเลแต่จริงๆอ่ะผมมองว่าอันนั้นน่ะเปิดแล้วเพราะงั้นยูโรคงจะลุกมากกว่านี้ผมมองว่าถ้ายูโรลุกมากกว่านี้ อะไรบางอย่างที่ ที่ ที่จะเกิดขึ้นน่ะก็ก็จะแบบ อ่าเปล่งประกายนะแต่ยังไงทุกอย่างอ่ะก็เป็นไปตามธรรมชาติผมใช้คำเดิมว่าผมไม่วิเคราะห์ไอ้ผมผมไม่แนะนำผมแค่วิเคราะห์ให้ฟัง นะครับแล้วผมมองว่า เอ่อ พิงค์เนี่ยอย่างที่คนบอกว่าเขาเปิดอยู่แล้วถ้ายูโรลุกเนี่ยท่าทีของพิงค์ก็จะก็จะตอบรับอยู่แล้วนะคือเขาจะไม่ลุกหรอกแต่ว่าถ้าถ้ามาก็ตอบรับได้ดีเพราะตอบรับได้ดียูโรก็จะกล้าลุกเพิ่มขึ้นอันเนี้ยก็จะนำไปสู่ความสุขงอม ของการเป็นแฟนกันได้ ใช่ไหมครับอืมแต่ว่า อันเนี้ยผมว่าไม่ต้องเร่งหรอก ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอืมอย่างเงี้ยน่ารักแหละเออแล้วก็พิงค์เนี่ยเขาแบบอืมผมผมอธิบายไม่ถูกผมอะ อย่างที่บอกว่าหนึ่งผมสเปคผมอยู่แล้วใช่ไหมสองผมรักรอยยิ้มของพิงค์นะแล้วไม่แปลกที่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 ยูโรเขาจะชอบนะเขายิ้มแบบ เออเหมือนมี อ่ามันอธิบายไม่ถูกเหมือนเขายิ้มแบบขำๆเออเขายิ้มแบบขำๆเหมือนไม่เหมือนแบบเออเนี่ยอืมดูดูอ่ะดูดูพี่ก็นะพี่ก็เนี่ยอืมอายเลยนะเนี่ยจะจีบไหมนะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าก็ก็ไม่ได้แบบว่าเป็นเป็นอะไรมากเหมือนกับว่าแค่แค่ยิ้มแค่นั้นแต่โอ้โหแบบมันได้ใจมากแล้วก็มันมาสะท้อนว่าเขาเปิด ให้คุณ อ่ากระทำการแต่คุณก็อาจจะยังขี่ม้าเลียบค่ายนะในบางคนเขาบอกว่าชอบแบบขี่ม้าเลียบค่ายไงเพราะเพราะบางทีผู้ชายเขาก็กลัวเฟลไงเออเขาก็ไม่กล้าลุกมากไงแล้วกลัวว่าลุกเนี่ยจำไว้นะผมมองว่าผู้ชายเขากลัวว่าลุกแล้วผู้หญิงจะถอยหรืออึดอัดแต่อพิงค์เนี่ยถึงแม้เขาจะเรียบร้อยแต่เขาก็เป็นผู้หญิงลุกใหม่ คือเขาเรียบร้อยแต่เขาเปิดเข้าใจไหมฮะคือเรียบร้อยแต่เขาเปิดเพราะฉะนั้นพอคุณมาเนี่ยเขาก็เขาก็พร้อมที่จะเปิดกับคุณใช่ไหมครับแต่ยูโรเขายังไม่ ยัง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 ดูไม่นานเพราะงั้นเนี่ย เอาง่ายๆผมก็คิดว่าพิงก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกหรือถ้าจะทำอะไรเงี้ยก็อ่ะพิงจะพิงจะทำอะไรดีอ่ะผมรู้เลยผมคิดออกเอ๊ะ ตอนแรกจะบอกว่าพิงไม่ควรลุกใช่ไหมครับ ก็ได้แต่ผมขออย่างเดียวถ้า ถ้าพิงจะลุกแล้วเป็นลุกที่แบบดีมากๆเลยนะ ให้ยิ้มเพิ่ม ยิ้มให้ยูโรเยอะๆเดี๋ยวยูโรก็จะกล้าเองนะครับแค่ยิ้มนะครับนะมันเป็นทั้งสิ่งที่ยูโรชอบแล้วมันเป็นทั้งสิ่งที่การยิ้มให้กันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีนะ อ่า หลายปีก่อนอาจารย์ เพื่อนผมเนี่ยนะที่เป็นผู้ชายอ่ะเขาวิเคราะห์บุคลิกผมว่าผมเป็นคนยิ้มง่ายเกินไปนะควรจะยิ้มน้อยกว่านี้หน่อยนะผมก็ไม่รู้ไงแต่ว่าผมก็ยังทำไม่ได้นะพยายามจะนั้นแต่ว่าผมมองว่า พิงกี้อ่ะพิงค์อ่ะไม่ใช่พิงกี้พิ้งค์พลอยนะยิ้มเยอะๆไปนะครับยูโรเขาละลายเองแล้วนั่นแหละครับ อ่าทุกอย่าง ก็จะคือสำหรับคำแนะนำสำหรับเอ้ยคำแนะนำวิเคราะห์คือยูโรควรจะลุกให้มากขึ้นส่วนพิงค์เนี่ยไม่ต้องลุกให้ยิ้มเยอะๆยิ้มเข้าไว้นะครับภาษากายทั้งคู่เนี่ยนะบ่งบอกถึงอนาคตที่จะเป็นแฟนกันได้นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ